ถามมาล้างพิษตับด้วยน้ำมันมะกอกใช้แล้วมันสบายเบากายมีกำลังไหมล่ะ เอามันสบายเบากายมีกำลังก็แปลว่ามันดีมันถูกกัน ถ้าใช้แล้วไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังมันก็ไม่ถูกกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อันเนี้ย ซึ่งจริงๆเนี่ยมันซาไปพอสมควรแล้วนะใช้ อาจารย์เคยอธิบายให้ฟังอยู่เรื่องของการใช้ การล้างพิษตับด้วยน้ำมันมะกอกก็เคยอธิบายบ้าง นะ จริงๆแล้ว โดยภาพรวมเนี่ยมันก็ คือกลไกของมันมันมีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้ามันถูกกันมันก็เป็นประโยชน์ถ้ามันไม่ถูกกันมันก็เป็นโทษ เอาแค่นี้เนี่ยใช้น้ำมัน มะกอกล้างพิษตับเนี่ย ถ้ามันถูกกันเอาพูดถึงว่ามันถูกกันเอาไม่ถูกกันก่อนก็ได้ ถ้ามันไม่ถูกกันเนี่ยนะ เวลาเราใช้เข้าไปเขาใช้น้ำมันจำนวนมากโดยหลักวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยน้ำมันจะไปกระตุ้นให้ตับเนี่ยทำงานมาก หลั่งน้ำดีออกมาเพื่อย่อยไขมันนั่นแหละ เพราะงั้นตับที่ทำงานมากเนี่ยใช้จำนวนมากแล้วก็ทำให้ตับต้องทำงานมากเนี่ย ตับทำงานหนักเนี่ย นะ มันจะเกิดกรดและความร้อนที่เป็นพิษขึ้นตับก็จะเกร็งตัวบีบเอากรดและความร้อนที่เป็นพิษนั้นออกดันออกเลือดลมไหลเวียนไม่ได้เดี๋ยวตับวายเลยนะตับแย่เลยนะตับก็จะพังนะแทนที่จะล้างพิษตับตับก็จะพัง มันไปเพิ่มภาระของตับ และอวัยวะอื่นๆก็จะพังตามไปด้วยเพราะว่าไขมันที่ล้นเกินเนี่ย เข้าไปแม้จะล้างออกอย่างนั้นนะแต่มันไปกระตุ้น ให้ร่างกายต้องขับไขมันนั้นออก มันก็ไปกระตุ้นให้ต้องขับไขมันออก นะอย่างนี้เป็นต้นถ้าร่างกายไม่มีกำลังในการขับออกนะ ไม่มีร่างกายไม่มีกำลังในการขับออกน้ำมันที่เข้าไปเนี่ยมันมีทั้งอยู่ในลำไส้มีทั้งกระเพาะอาหารลำไส้มีทั้งดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะ แล้วเนี่ยตัวตับเนี่ยเป็นตัวที่ จะต้อง หลั่งน้ำดีออกมาเพื่อที่จะย่อยไขมันอย่างนี้เป็นต้นตับก็จะทำงานหนัก นะแล้วถ้าไขมันมันมากไปเนี่ยมันก็จะไปพอกตรงนู้นตรงนี้แล้วก็จะไปพอกที่ตับด้วยถ้ามันมากเกินไปถ้ามันดูดซึมเข้าไปมากเกินไปนี่กรณีที่มันเป็นโทษนะมันก็จะทำให้ตับนี่แย่ หรือร่างกายส่วนอื่นๆแย่กรณีที่มันเป็นโทษนะแต่กรณีที่มันเป็นประโยชน์ทีนี้ กรณีบางคราวบางคนถูกกันอ่ะพอใช้เข้าไปเสร็จเป็นไงมันก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยให้ตับนั่นแหละหลั่งน้ำดีออกมาเพื่อที่จะย่อยอันนี้ก็เลย มันก็เลยกลายเป็น ร่างกายก็เลยฝากพิษออกมาด้วย บางทีมันไปกระตุ้นแล้วให้ก็เลยดันพิษออกมาด้วย ดันพิษบางอย่างออกมาเพราะให้ทำงานมากแล้วก็ได้กระตุ้นให้ถ้าช่องทางระบายพิษต่างๆโปร่งโล่งเนี่ยมันก็เหมือนกับได้กระตุ้นให้ ดันพิษออกมา อย่างนี้เป็นต้น ออกมาทางน้ำดีแหละก็เลยฝากพิษออกมาด้วยมันก็เลยดีขึ้น แต่ถ้ามันติดขัดเนี่ยมันก็จะไม่ดีขึ้นนะถ้าช่องทางมันติดขัดปุ๊บมันตีกลับนะมันดันพิษออกมาไม่ได้ตับทำงานหนัก แล้วมันเกิดกล้ามเนื้อเกร็งค้างแล้วมันดันพิษออกมาไม่ได้มันตีกลับเนี่ย ตับแย่เลยนะมันจะเพลีย อย่างนี้เป็นต้นมีบางคนเสียชีวิตเลยเพราะล้างพิษตับ นี่ในอโศกนี่พ่อครูสมณโพธิรักษ์นี่สั่งห้ามเลยว่าห้ามมาล้างพิษตับในชุมชนชาวอโศกเด็ดขาด นะเพราะมันเสี่ยงที่จะทำให้คนนั้นคนนี้เสียชีวิตได้ ก็ไม่ทำ ส่วนใครจะไปทำเองข้างนอกก็แล้วแต่จะทำไม่ทำก็แล้วแต่แต่ห้ามมาทำในชาวอโศก ห้ามมาทำในชุมชนชาวอโศก อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะว่ามันเห็นแล้วมันมีอันตรายกับคนนั้นคนนี้มันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยปลอดภัย เป็นวิธีที่ไม่ค่อยปลอดภัย นะ แต่บางคนเขาก็ดีขึ้นได้เหมือนกัน นะบางคนเขาก็ดีด้วยวิธีนี้ในบางคนนะบางเวลาบางคน เขาก็ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะในบางคนเขาก็ดีขึ้น นะแต่ดีขึ้นมันก็ไม่ได้ยั่งยืนถาวรหรอกนะถ้าไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุไม่ได้พากันล้างกิเลสอะไร นะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอาหารให้ถูกต้อง นะ บางคนเขาก็ดีขึ้นได้แต่บางคนเขาก็แพ้เขาก็แย่เลย สรุปแล้วเรื่องของการล้างพิษตับด้วยน้ำมันมะกอกเนี่ยมันยังเป็นวิธีที่เสี่ยงอยู่ นะเสี่ยงที่จะถูกกันก็ดีขึ้นไม่ถูกกันมันก็แย่ มันเลยเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ประมาทดีกว่า ถ้าอะไรที่เป็นวิธีที่เสี่ยง ก็ไม่จำเป็นต้องประมาท นะแต่ถ้า อะไรที่ไม่เสี่ยงมันก็ดีกว่าก็หาวิธีที่นุ่มนวลดีกว่า เอาเป็นนั้นว่านะถ้า นะท่านใดไปใช้วิธีอื่นหมดแล้วมันก็ไม่มีทางไปแล้วเราจะเสี่ยงเอาก็เสี่ยงได้ <laughs> ก็ลองเสี่ยงเผื่อจะถูกกันถ้าไปทำมาหมดแล้วมันไม่ดีขึ้นจะเสี่ยงอันนี้ก็วัดดวงกันเอามันจะดีหรือไม่ดีก็ได้ นะอย่างนี้เป็นต้นจะเสี่ยงไหมล่ะจะเสี่ยงก็เสี่ยงจะไม่เสี่ยงก็ไม่ต้อง นะ ก็แล้วแต่ ส่วนทางแพทย์วิถีธรรมเรามีวิธีอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ต้องไป ทำไอ้ตัวนี้ เราก็ไม่ได้ไปสนใจที่จะไปทำ นะเพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วว่า มันมีความเสี่ยงที่มาก เราก็ไม่เอาชีวิตใครมาเสี่ยงดีกว่า มันมีเสี่ยงที่มากกว่าประโยชน์ นะส่วน บางท่านใครได้รับประโยชน์ก็แล้วแต่นะใครได้รับประโยชน์ก็ทำตามเหมาะสมเอาถ้าใครได้รับประโยชน์ก็คุณก็ทำเป็นครั้งเป็นคราวตามความเหมาะสมของท่านที่ได้รับประโยชน์อย่าไปหลงมากนัก นะพยายามแก้ที่ต้นเหตุเป็นหลักดี นะก็พยายามแก้ที่ต้นเหตุเป็นหลัก จะไป หลงจนโอ้นะ ไปใช้ซะมากจะเป็นอันตราย นะคนเราถ้ารู้สึกว่าดีมันก็จะทำเกินทำเกินก็จะแย่อะไรเงี้ยต้องระมัดระวัง นะต้องระมัดระวังแล้วดีมันไม่ได้ดีกับทุกคนอ้าวมันดีกับใครใครใช้แล้วสบายก็ถูกกับคนนั้นส่วนใครใช้แล้วไม่สบายก็ไม่ถูกกับคนนั้น นะ ส่วนถ้าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ใช้วิจารณญาณเอานะใช้หลัก วิทยาศาสตร์หลักความจริงนะก็พิจารณาไปตามความเหมาะสมกันแล้วกันอาจารย์ก็วิเคราะห์ให้ประมาณนี้